กรมประมงมีหน้าที่ควบคุมดูแลเพื่อให้ผู้บริโภค บริโภคสัตว์น้ำที่มาจากการทำประมงที่ยั่งยืน มีคุณภาพ และปลอดภัย จึงกำหนดให้ผู้ประกอบการเรือประมงพาณิชย์ ต้องขอหนังสือรับรองมาตรฐานด้านสุขอนามัยในเรือประมง เพื่อรับรองว่าเรือประมงไทยมีมาตรฐานในการดูแลและเก็บรักษาสัตว์น้ำ ตั้งแต่ในทะเลจนถึงนำขึ้นท่า เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภค สามารถยื่นคำขอรับหนังสือรับรองมาตรฐานด้านสุขอนามัยในเรือประมง หรือหนังสือรับรองสรสามได้ที่ ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงทะเลระยอง สำนักงานประมงจังหวัดตราด ศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกตราด คลองใหญ่ และจันทบุรี ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงทะเลระยอง มีหน้าที่ให้บริการในการตรวจประเมินและออกหนังสือรับรอง มาตรฐานด้านสุขอนามัยในเรือประมง ให้กับเรือประมงพาณิชย์ในพื้นที่รับผิดชอบ ได้แก่ จังหวัดระยอง จันทบุรี และตราด โดยการตรวจประเมินด้านต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ด้านโครงสร้างเรือประมง สอง ด้านวัสดุ อุปกรณ์ และเครื่องมือในเรือประมง สาม ด้านบุคลากรประจำเรือประมง สี่ ด้านน้ำจืดที่ใช้ในเรือ และน้ำแข็งสำหรับเก็บรักษาสัตว์น้ำ ห้า ด้านการเก็บรักษาสัตว์น้ำ หลังจากตรวจประเมินเสร็จสิ้น เจ้าหน้าที่จัดทำหนังสือรับรองมาตรฐานด้านสุขอนามัยในเรือประมง และเสนอผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงทะเลระยองลงนาม เพื่อรับรองว่าเรือประมงที่ผ่านการตรวจประเมิน มีมาตรฐานในการดูแลและเก็บรักษาสัตว์น้ำ โดยสามารถติดต่อขอรับหนังสือรับรองได้ที่ ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงทะเลระยอง สำนักงานประมงจังหวัดตราด และศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกจันทบุรี เพื่ออำนวยความสะดวกและช่วยลดขั้นตอนในการส่งต่อข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานต่างๆของกรมประมง และผู้ประกอบการเรือประมงพาณิชย์ ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงทะเลระยอง จึงพัฒนาขั้นตอนในการติดตามสถานะหนังสือรับรอง ผ่าน โนรี Sanitary line chat bot ซึ่งเป็นช่องทางที่จะทำให้สะดวก รวดเร็ว ใช้งานได้ทุกที่ และใช้งานได้ง่ายผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเจ้าหน้าที่ และผู้ประกอบการเรือประมงพาณิชย์ที่ใช้บริการกับศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงทะเลระยองมากกว่า เจ็ดร้อย ราย เกิดความประทับใจและพึงพอใจต่อการให้บริการของกรมประมง